สวัสดีพี่น้องชาวไทยและน้องตังทอนเด็กดีเอง วันนี้ผมจะเล่น Stickman นะครับผม อันนี้เป็น อี พี ที่สองละ โอเค วันนั้นเราเล่นด่านนี้ไปใช่ไหมด่านยาก วันนี้เราจะเล่นด่านง่ายนะครับผม ขอเริ่มตัวละครก่อน เอาตัวที่เก่งที่สุดนะครับ หัวเหลี่ยม ไอหัวเหลี่ยม ไอ ตัวที่เก่งที่สุดคือ ไอหัวเหลี่ยม ไอ นักมวยสีม่วงที่มีที่คาดผมสีแดงครับ ไอหัวใหญ่นะครับ ขอเลือกไอ หัวดิเหลี่ยมด้วยกัน โอเค
Round one.
วิธีการโกง ไอหัวกลมๆแม่ง ไร้ประโยชน์หมด นี่ ไร้ประโยชน์หมดเลย
Round two. Fight.
นี่ นี่เนี่ย คนไอตัวสี่เหลี่ยมแบบไอตัวมีที่คาดผม กับไอตัวหัว ใหญ่นะครับผมคุณต้องกดตรงกลางนะครับผมเป็นคอมโบ ไอตรงกลางมันจะโกงมากเลยของไอตัวสี่เหลี่ยมนะครับหัวสี่เหลี่ยม มันจะโกงมากเลย
Round one.
โอเค ท้าชาร์จระดับ ชาน ชาน โอเค โอ้โห แม่งบังอีกแล้วครับ โอเค
Round two.
ผมเป็นยูทูบเบอร์สายเหล็กนะครับ กูต้องเอาโทรศัพท์ไปทำใหม่แล้ว นี่นี่เกี่ยวกันน่าสมเพช โอเค โอ้ย แม่งกันได้ ขอเป็นท่ารัวๆแล้วกัน
Round
ตัวที่สอง เราจะเล่นถึงตัวที่เดิมเลยนะ ตัวเดิมอะ เรากำจัด เราจะกำจัดไปได้สามตัวหรือเปล่า
Round two. Fight!
เราทู โอเค โอเค จะเล่นแบบเงียบๆ เออ อ่ะทำไมเจอตัวเดียวกันน่ะ มันต้องโหดด่าได้โหดด่าในนี่ไม่ได้เหรอ เคยดู อ๋อ เจอกับตัวเอง ตอนนี้มันจะปล่อย ไอ้ตัวสีขาวลำเดียมเนี่ยมันจะปล่อยพลังได้นะครับ แต่เราทำไมปล่อยไม่ได้ เออ ถึงเราจะเป็นตัวเดียวกัน แต่คนเล่นคนละคน
Round two. Fight!
โอเค กูต้องเล่นหมดตัวเลยใช่ไหม กินเวลาครึ่งชั่วโมงแน่เลย น่าจะครึ่งชั่วโมงครับ โอ้ แล้วไม่สีเลือดเลย มาแล้ว ไอตัวสามมิติ ไอตัว แม่งตัวนี้ยากมากเลยกูกำจัดมัน ยากมาก มันกระโดดไปกระโดดมากูนึกว่าของเหลว ไอตัวร่อนผมเนี่ยเออไอตัวแบตปิด พูดผิด มึงร่อนผมเอ้ยไม่ใช่ดิแบตปิดไอตัวแบตปิด กูนึกว่าของเหลวใช่ไหมเนี่ย มึงเป็นเวนอมปะเนี่ย โอเค แมวแมวแมว โฆษณาอีกแล้ว อืม นี่จะเล่นแบบ กองโกงไปแล้วกันเนาะ เฟดัดสเปดัด โอ้โหโรงเรียนพนัน มงกุฎมงกุฎ กูจะเล่น เออ โอ้ยเหี้ยท่าในตำนานของไอ้ตัวกลมๆแต่กูไม่มี แล้วแม่งปล่อยพลังให้ด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย พลังเนี่ย กูโคตรเกลียดพลังนี้เลย ไอ้พลังยิง สีม่วงอะ โอเค โอ้เกมแมว โอเค ขี้เสร็จยัง พวกแมวเหี้ยขี้เสร็จยังเนี่ย ไอตัวแว่น
Round one.
กูเคยเล่นอยู่ตอนเด็กๆเอ้ย ตอนกูเจ็ดขวบแบบมึงกูเลิกมึงใช่ไหมกูจำได้ ตอนนั้นกูเล่นใหม่ๆก็ หัวร้อนที่หาย แต่เจอไอ้ตัวในตำนานกูก็เล่นง่ายมากกว่า หาไหมทุกคน เออ เออ โอเค
Round two.
แล้วถูกแล้วเนาะ โอ้ย สัตว์เอ้ย ไอตัวสีแดงแม่งโหดนะเนี่ย มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่มึงชนะกูไม่ได้หรอก เจอเพื่อนแล้ว
Round one. Fight.
มึงเก่งใช่ไหมได้ข่าวอ่ะ เก่งจริงด้วย กูได้ข่าว เก่งเหรอ เก่งเหรอ มึงนึกว่ามึงเก่ามากเหรอ เก่าเหรอ เก่าเหรอ โอ้ยดูโดนถีบไข่กูเรื่องใช้ท่าเลยนะครับ ท่านผู้ชมเสือกกันได้ โอเค เสือกกันได้เอ้ย โอเค กูต้องเช็ดขึ้นชั่วโมงแน่เลย จังหวะเช็ดชู่ขี้ก็ ขอให้คนเอาเช็ดชู่มาให้ดิ
Round two. Fight.
โอเค แต่จริงก็ตื่นเล่นเลย <laughs> โอ้โห เลือดหยดนิดเดียวเอง ก็ต้องเจอหัวไอ้หุ่นยนต์แน่ๆเจอหุ่นยนต์ว่าละ
Round one.
มีกี่ตัวเนี่ย สิบสามตัวแน่เลย กูแคสเป็นครึ่งชั่วโมงแน่เลย มึงชื่ออะไรวะสองศูนย์สี่แปดโอ้ มึงชื่ออะไรเนี่ย สปาร์กี้ฟิกเกอร์ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนเรื่องละ
Round two.
แค่ครึ่งชั่วโมงแน่เลย โอเค โอเคกูจะไม่ใช้ท่าอื่นโอ้ กูต้องใช้ละ ได้คอมโบ สี่วินะ เจ็ดสิบ โอ้โห ไดโนเสาร์มันก็โหดที่หาย โอเคกูไม่กูไม่เล่นกูไม่เล่น โอเค
Round one.
ยี่สิบห้านาที โอเค กูจะแคสไปถึงไหนเนี่ย โอ้ what the แคกเอ้ย กูจะแคสไป กินชั่วโมงดาถึงชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย สิบห้าสิบห้านาทีแล้ว แพ้แล้วแพ้อีก เฮ้ยตัวในตำนาน กูอยากให้สี่ตัวในตำนานโผล่มาว่ะ ที่กดล็อกไม่ได้ครับสี่ตัวในนามสี่ตัวในตำนานนะผม เจอสี่ หัวพิซซ่า
Round one.
โอ้ย กูจะกี่ตัวต่อกี่ตัวแล้วเนี่ย ขอเถอะ กูจะถึงที่หกชั่วโมงแล้วเนี่ย ดูนาฬิกาดิ พิซซ่าโอ้โหแบดคอมพานีปะเนี่ย ไม่ใช่ดิพิซซ่าคอมพานี อันนั้นโจโจ้แบดคอมพานีอ่ะ โอเค อ๋อ กูเคยเห็นก่อน โอเคหน้าตั้ง โอเค อือดือดือ โอเค โอเค โอ้โห อีกเยอะ เหลืออีกสี่ตัว เหลืออีกเยอะ ตัวทำงานแล้วก็ กูเจอแม่งจะหมดแล้ว โอเค โอเค โอเคชนะ แบบไม่เสียเลือด โอ้ยเฮียโดนต่อยเลย โอเค โอเค ขอให้จบไวๆเถอะ โอเคโทรศัพท์ค้าง มันแหลกอย่างนี้เลยโทรศัพท์ผมอะ ขออภัยที่แหลกนะครับ อ่ารถติดรถติด โอ้โห ตั้งแต่เปิดช่องมาเนี่ยเราไม่เคยเล่นเกมแข่งรถอะไรเลยนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็แคสได้ดู กูเจอตัวเหี้ยอะไรกูเนี่ย ต่อจากตัวนี้กูขอเป็นตัวสุดท้ายอะสองตัวสุดท้าย โอเคกูจะแคสถึงครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย หลายนาทีเลยนะเนี่ย ชั่วโมงนึงอ่ะกูแคสถึงชั่วโมงนึงอ่ะหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ แม่งเว็บวับเว็บวับอยู่นั่นแหละ ขออย่างนี้มาอีก อินเตอร์สอง นี่ อ่ากูจะเจอสองตัวท้ายละใกล้แล้วครับใกล้เสร็จละ กูแค่ไป เก้านาทีจะยี่สิบละ โอเคกูจะใช้ท่าเดียว ท่าเดียว กูอยากให้สี่ตัวในตำนานโผล่มาว่ะ ที่กดล็อกไม่ได้ข้างล่างเห็นไหมครับก่อนเลือกตัว อยากเห็นอะ ตอนสองพันสิบเจ็ดอะ ตอนผม หกขวบใช่ไหมครับตอนนี้ไม่ ตอนนั้นไม่มีไอ้หัวใหญ่ๆนะครับไม่มีหุ่นยนต์สองตัว แล้วก็ไม่มีสี่ตัวในตำนานนะครับ โอเค โอเค เราใกล้ถึงความจริงแล้ว โอเค เล่นเก่งมากเลยกูเอ้ย โอเคกำลังมัน อ๋อยี่สิบเอ็ดนาทีเนาะ ไปโทรศัพท์ค้าง โอเค แบตเหลือเจ็ดสิบสอง เอาตัวเดิมอ่ะ
Round one. Fight.
เอาตัวเดิม เจ็ด อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แคท แคท ยี่สิบสองนาทีเอ้ย โคตรนาน